หากโลก Metaverse เข้ามาแล้ว และจะต้องทำให้เราเลือกระหว่างโลกสองใบ อาการจะเป็นยังไงบ้าง ด้วยความสามารถของนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่มีอยู่ในเกมนะเรากำลังพูดถึงเนี่ยก็จะทำให้อัตราของการเล่นเกมใช้เวลาบนโลกออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิมผิดปกติ
อือฮึ
ส่วนตัวแล้วในฐานะพ่อคนหนึ่งเนี่ยผมบอกว่าเทียบกับพ่อตอนสมัยเด็กๆนี่ถือว่าเยอะเกินไปเยอะจริงๆแต่
อืม อ้าวก็ต้องก็ต้องเทียบไม่ได้ดิครับ
เอาละครับ จอห์นกับจัสตินมาในช่วงของพอดแคสต์จอห์นจอห์น Tech by John เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับว่าเราพูดถึงเรื่องของ
Tech by John ครับ
Metaverse และ เอ็น เอฟ ที รอไปก่อนนะวันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าเราพูดถึงเรื่องเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่มีความต่อเนื่องมาจากปีที่แล้ว
ครับ
โครงการดิจิทัลวัคซีนของทางสมาคมเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้เท่าทันดิจิทัลหรือว่า ดี เทค ของเรานั้นเราได้พูดถึงเรื่องของการมีสถิติและมีเรื่องราวนะครับของเรื่องของการใช้เวลาหน้าจอมากจนเกินไป
ครับ
ซึ่งเป็นรายงานผลประกอบล่าสุดจากทาง เอ็ดด้า ใครคือกลุ่มที่สูงที่สุดเจนไหนนะ
น่าเป็น Gen Z
อ่า
แต่คือทุก Gen ก็ขึ้นแต่ Gen Z เยอะที่สุดคือเป็นรุ่นที่ทุกอย่างอยู่ออนไลน์เพราะเรา
อ่า
force ที่ต้องไป
เรื่องของการที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์มากกว่าเดิมเพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์วิกฤตของโรคระบาดที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะแต่ว่าถ้าเรามาดูนะใน
ใช่
สิบสอง ชั่วโมงซึ่งส่วนตัวแล้วในฐานะพ่อคนหนึ่งเนี่ยผมบอกว่าเทียบกับพ่อตอนสมัยเด็กๆเนี่ยถือว่าเยอะเกินไปเยอะจริงๆแต่
อืม อ้าวก็ต้องก็ต้องเทียบไม่ได้ดิครับคนละ
คนละ generation กันใช่เพราะว่าโลกมันได้เปลี่ยนไปอ่าอ้าวใน
ใช่คนละ Gen คนละยุคเออ
สิบสอง ชั่วโมงจัสตินใช้อะไรบ้าง
วัยของจัสตินอะอายุยี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้ใช้เยอะเท่าสกายขนาดนั้นเพราะว่าสกายก็คือเรียนออนไลน์
อืม อืม
การบ้านอยู่ออนไลน์เพื่อนก็อยู่ออนไลน์เจอไม่ได้เพราะว่าแม่ไม่ให้พ่อแม่ไม่ให้แล้วก็
อืม
เราถูกบังคับที่ต้องอยู่บ้าน
อ่าเรื่องเรียนแล้วเรื่องหนึ่งละ
เรื่องเรียนหนึ่งอันนั้นอันนั้นคือกินไปทั้งวันแล้วนะ
อืมครับ
เป็นเป็นห้าหกชั่วโมงเลยนะ
อืม
แล้วคือหลังจากเลิกเรียนแล้วก็ต้องมีการบ้านที่ต้องทำ
อืม
ซึ่งก็ออนไลน์
ออนไลน์
ก็มีการบ้านด้วย
อืม
แล้วเสร็จแล้วคืองานทำเรียนเสร็จแล้วทำงานเสร็จแล้วการบ้านเสร็จแล้วทำอะไรได้บ้างที่บ้านที่บ้านก็ไม่มีอะไรก็ต้องเปิด
อืม
YouTube ดู
อืม
เปิดดู YouTube เล่นเกมฟังเพลงอยู่ไหนหมดอยู่ในจอหมด
อืมอันเนี้ยรู้ไหมสถิติของเอ็ดด้าเขาบอกมาเลยบอกว่าการใช้อินเทอร์เน็ตมากสุดก็คือเรียนเรียนออนไลน์เฉลี่ยนะเรียนออนไลน์อยู่ที่
ใช่
ห้า ชั่วโมง ยี่สิบสาม นาที
ครับ
ถ้าเป็นดูคลิปฟังเพลงดูรายการทีวีย้อนหลังเฉลี่ยอันนั้นอยู่ที่
อือฮึ
สี่ ชั่วโมง สิบเอ็ด นาที
ครับ
ส่วนถ้าเกิดเอ่อเรื่องของ การติดต่อสื่อสารออนไลน์ใช้ไลน์สื่อสารพูดคุย อันนี้เยอะนะ เหมือนกับสมัยพ่อถ้าพูดโทรศัพท์วันละสามชั่วโมงสามสิบเก้านาที <laughs> ถือว่าเยอะมาก
อืม เยอะ
นะพูดกันคอแหบคอแห้งเลย นี่คือผลเฉลี่ยของของอที่บอกว่า สิบสองจุดศูนย์ห้า นาทีโดยโดยโดยประมาณ อันนี้คือเราต้องยอมรับว่าเราอยู่ในสภาพของสังคมที่เป็นเช่นนี้จริง
ครับ อืม
แน่ละเหมือนจัสตินเนี่ยไม่ได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงหรอกแต่ว่าเฉลี่ยไป
ครับ เยอะก็เยอะ เยอะจริงเยอะจริง
บวกบวกลบลบๆก็ก็เยอะจริงแหละ ประเด็นก็คือว่าเรามาพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เป็น innovation ของมนุษย์เราก็คือเรื่องของเกมนี่แบบสุดยอดจริงๆ
ครับ ใช่
จัสตินเล่าให้ฟังให้พวกผู้ปกครองอย่างพ่อฟังหน่อยว่าตอนนี้เกมออนไลน์
อืม
แบบเอาตั้งแต่รุ่นจัสตินลงไปถึงสกายเนี่ยมันมีเกมแบบไหนอะไรยังไงบ้างอะ
บอกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเยอะจริงๆมีหลาย
อืม
category นะครับ อย่าง
หลายหลายหลายแบบ
หลายแบบ แบบแรกคือที่พ่อน่าจะสนใจคือเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Massive Multiplayer Online Role Playing Game
ว้าว
อ่ะ ตัด อาร์ พี จี ฟึบ
อ่า
เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ ก็คือ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว คนดูก็น่ารู้คือเป็นเกมที่แบบว่า
อ่าอ่าอ่าอืมอืม
มีคนมหาศาลอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งหรืออยู่ในโลกเดียว อย่างเช่นก็
อืม
World of Warcraft
อ่า
เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ ที่มีหลายๆคนอยู่ใน clan เจอกันอะไรแบบนี้
ที่บอกว่ามีจำนวนมหาศาลจำนวนเยอะเนี่ยเยอะที่สุดในตอนนี้ที่จัสตินรู้นี่คือเท่าไหร่
อืม อ่า เคยผมเคยเล่น Final Fantasy Online
อืมอืม
หลักแสน
หลักแสนเลยเหรอโอ้ย
หลักแสน ในโลกเดียว
ต่อต่อวินาทีนะแสนถ้าไม่รู้ว่าเขาถ้าเป็นทีวีเขาเรียกว่าเรตติ้งเท่าไหร่นะวิธีก็เยอะนะเยอะมากเลย
ใช่ โอ้ครับ เยอะจริง
อ่ะโอเค
อ่ะ ก็จะมีเป็น MOBA มี เอฟ พี เอส เกมยิงปืน แล้วก็ตอนเนี้ยที่เอเชียเขาเล่นกันเยอะเป็นเกมกัชชา
ครับ
you know กัชชาใช่ไหมกัชชาที่ที่เป็น
อ่า
loot box อะไรแบบเนี้ย
อ๋อโอเค
อ่ะอ่ะมีเป็น
กัชชาสะกดยังไงนะ
G A C H A
กัชชา
กัชชา
อ่ะจับได้แล้วเหรออะไรเงี้ย
Oh
ใช่ไหม
I think so ภาษา it's Japanese
Yeah, it's I I gotcha
it's ญี่ปุ่นของญี่ปุ่นใช่อ่ะก็จะเป็น
อ๋อ Japanese อ่ะอ๋อเหรอ
Genshin Impact นะครับ แต่หลายคนก็เล่น ผมเลิกเล่นแล้วครับ เพราะว่าเสียตังค์แน่นอน เพื่อเกมเกมนี้คือเสียตังค์แน่นอนเพื่อนติน
เออ อืม
เสียเป็นหลักแสนเลยนะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะเสียตังค์
ไม่ได้น่ากลัวเขารู้ตัว
ด้วยความสามารถของนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่มีอยู่ในเกมนะเรากำลังพูดถึงเนี่ยก็จะทำให้อัตราของการเล่นเกมใช้เวลาบนโลกออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิมผิดปกติ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นที่จัสตินกำลังพูดแล้วพ่อออกเป็นห่วงว่าเมื่อเทียบแล้วเนี่ยนอกเหนือจากจะเล่นออนไลน์แล้วมีคนเล่นพร้อมกันได้หลายแสนคนหลายหมื่นคนแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะข้ามไปมีหลายๆ
ครับ
arcade ที่เราเลือกเล่นได้เลย ใช่ไหม
ครับ
หลายๆ arcade เนี่ยหมายความว่าเราจะไปเล่นบนแพลตฟอร์มนั้น
ไม่ถึง
ย้ายไปเล่นตรงนี้ก็ตลอดเวลา
อ๋อใช่ครับใช่ก็ cross platform คือใครๆก็อยากมีอยู่แล้ว อืมใช่ใช่
ใช่ไหมที่พูดมาเนี่ยคือทำให้เราเห็นว่าสถานะของเราคุณพ่อคุณแม่ในสมัยเราในสถานะสถานการณ์สภาพแวดล้อมที่เด็กอยู่บนออนโลกออนไลน์นี่มันต่างกันเป็นร้อยเป็นพันเท่าในการที่จะมีโอกาสในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์
อืม
ในขณะที่เมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำไป ถ้ากำลังติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมเสนอว่าให้กด subscribe ไว้เลยนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายกระดิ่ง ถ้ากำลังติดตาม พี พี ที วี เอช ดี ก็ติดตามต่อในเบรกต่อไปได้เลย แต่ถ้าเกิดอยู่บนโลกออนไลน์ไว้เรามีคลิปต่อไปออกมาเมื่อไหร่ คุณจะสามารถรู้ได้เลยทันทีนะครับผม